ต้องมานั่งส่งให้แม่งอีก แต่บอยหมายก่อนว่าส่งให้หมดแล้ว คนดูชุดเป็นไง ดูผมไม่รู้ข้างหลังจะใส่อะไรอ่ะ ผมก็เลยเขียนภาษาไทยให้มันไป <laughs> ให้เฮียหมายมันใส่ <laughs> ตัวตึง ปลาหลังลีเข้าครับเข้า อยากเห็นสักเอฟเฟกต์วูคอง ตัวตึงไงทำไมอ่ะ ก็ตัวตึงไง เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เองอยู่แล้วไอ้หมายเป็นคนใส่ ก็ตัวตึง แค่นั้น
Channel switch sound resumed.
เข้าห้องน้ำแป๊บนึงพี่
เรามี 18 ล้านแล้ว
Microphone muted.
เฮียครึ่งทางแล้วเว้ยครึ่งทางแล้วเว้ยสัตว์ครึ่งทางแล้วเว้ยว้าวเฮีย เดี๋ยวยูมิก็มาหาก่อนไปตียูมิมาหาเราอยู่แล้ว พี่ก๊อฟทำไมของผมเวลาถอยรถกลับหลังแล้วกด W มันกลายเป็นเบรกแบบไฟที่เบรกขึ้นต้องปล่อย W แล้วกดใหม่แก้ยังไงล่ะครับ ไอ้เชี่ยกูก็ไม่รู้ด้วยว่ะมันเป็นปกติหรือมันผิดปกติวะแบบเนี้ย